สวัสดีครับ เช้าวันนี้พามาปล่อยเต่านา ลงแปลงนาข้าว เพิ่มความสมดุลให้ระบบนิเวศ กำลังไปแล้ว เดินทางเรือตัวนี้ พบอยู่ตามทางคันนา เต่านาจะกินสัตว์เล็กพวกปู ปลา กุ้ง ลูกหอย เพิ่มความสมดุลให้ระบบนิเวศในแปลงนาข้าว ต้นข้าวอวบใหญ่ ได้หว่านปุ๋ยรอบสองแล้ว หยดน้ำค้างบนใบข้าว ข้าวสวยปีนี้ ฝนตกดีไม่ทิ้งช่วงนาน ลมพัดใบข้าวยามเช้า บรรยากาศเวลาแปดโมงเช้า ไม่มีแดดวันนี้ ฝั่งนั้นเป็นสวนไผ่ แปลงนาดอน ต้นมะค่าแต้ ไม้ท้องถิ่น ฝั่งนี้ข้างคันนาจะปลูกไม้ยืนต้น จำพวกไม้พยุง ไม้สัก ไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม้สะเดากฐินรงค์ ขอบคุณครับที่รับชม